สวัสดีค่ะ มาจากชุมชนนิคมบ่อวินนะคะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำแคบหมู
ส่วนประกอบของการทำแคบหมู หนังหมูติดมัน 20 กิโล น้ำมันหมู 3 ลิตร วิธีการทำแคบหมู นำหนังหมูมาหั่น ให้ได้ความกว้างประมาณ 4 เซน และหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำ นำหมูที่หั่นไว้มาเทใส่กระทะตามด้วยน้ำมันหมูให้พอท่วมหนังหมู ใช้ไฟแรงและทำการคนตลอดเวลาเพื่อไม่ให้หนังหมูติดกัน คนไปเรื่อยๆจนสีเริ่มเป็นสีเหลือง หรือหมูเริ่มมีความแข็ง หนังหมูเริ่มมีปุ่มป่ำจากการแตก ถือว่าใช้ได้ ปิดแก๊สและแช่หนังหมูไว้ แช่หนังหมูไว้ในน้ำมันประมาณอย่างน้อย 5 ชั่วโมง หรือหากมีการแช่ไว้ทั้งคืนก็จะยิ่งดี จากนั้นนำหนังหมูแช่ขึ้นมาทอด ด้วยความร้อนที่เหมาะสม แล้วได้แคบหมูที่กรอบอร่อย ตามความต้องการ หลังจากนั้นแล้วนำแคบหมูมาปรุงรสเพิ่มเติม โดยการคลุกเกลือหรือรสดีตามความชอบ
ถ้าใครอยากเรียนรู้เรื่องการทำแคบหมู ติดต่อกลุ่มชุมชนนิคมบ่อวินได้นะคะ เบอร์โทร 0853974284 นะคะ เพื่อต้องการนำไปเป็นผลิตภัณฑ์ให้กับตัวเองได้นะคะ